สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ PopChanal นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนธาตุอาวุธนะครับ แล้วก็จุดฟาร์มนะครับสำหรับ Assassin สาย Grim Tooth นะครับ เป็นจุดฟาร์มที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดในช่วงเลเวล40 นะครับ ถึง 48 ถึง 50 เลย40 ถึง 50 ผมว่าตรงนี้น่าจะเร็วที่สุดละนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ว่าวิธีการที่เราจะเปลี่ยนธาตุของอาวุธเนี่ยทำยังไงนะครับ Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 60,000 คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ 24 ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ 24 ชั่วโมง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 โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนะการที่เราจะเปลี่ยนธาตุอาวุธได้เนี่ย ตัวละครเราต้องมีเลเวล 40 ขึ้นไปนะครับ ตัวใบเคลือบธาตุเนี่ยมันถึงจะมีขายนะครับผม ตัวใบเคลือบธาตุสามารถหาซื้อได้ทุกเมืองนะครับนะซื้อได้จากตัว NPC Luxury Shop นะครับ โดยการที่เรากดเข้าไปที่ Map นะครับผมขวานะครับ กดไปที่ข้อมูล Map นะครับ แล้วก็หารายชื่อนะครับ NPC ตรงนี้นะครับนี่มันจะเขียนว่า Luxury Merchant นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นปีกนกก็สามารถดูใน map ได้นะครับ หรือว่าใครหาไม่เจอก็เข้ามาดูตรงข้อมูล map ได้นะครับ มันจะมีตัว NPC บอกอยู่นะครับ Luxury Merchant ก็กดไปเลยนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็กด Converter Shop นะครับ มันก็จะมีใบธาตุนะครับ ทุกธาตุเลยนะครับสำหรับแต่ละอาชีพนะครับของผมเป็นเล่นแอดใช่ไหมครับ มันก็จะมีมีดกับตัวกาต้านะครับให้เลือกใช้นะครับ ก็จะมีธาตุไฟธาตุน้ำนะครับธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมนะครับ ก็มีให้เลือกทุกธาตุนะครับ ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วปุ๊บเราก็หานะครับ หรือไม่ก็กดตรงนี้ก็ได้ครับผม กดที่อาวุธแล้วกดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดตัว attribute ก็ได้นะครับ กดที่ attribute แล้วก็เลือกนะครับผม ตรงนี้เราจะใส่ธาตุอะไรไปเราก็ดูนะครับ สมมุติว่าเราจะใส่ธาตุไฟนะครับ เราจะกดให้มันเป็นธาตุไฟแล้วก็ดูว่าใบเคลือบอันไหนมันเป็นธาตุไฟนะอันนี้ก็บอกอยู่เป็นธาตุไฟก็กดใส่ไปนะครับเลือกแล้วกดใช้ แค่นี้แหละครับ อาวุธเราก็เป็นธาตุไฟเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มตัว Pirate Skeleton นะครับ โอเคครับผมเหยื่อของเราวันนี้นะครับก็คือเจ้า Pirate Skeleton นะครับผมตอนนี้ก็คือมันน่าจะฟาร์มได้ถึงเลเวลจริงๆก็คือ 47 นั่นแหละนะครับ 47 แล้วมันจะมีจุดที่เราแบบ Grim ได้ 2 ชุดโดยที่ไม่ต้องขยับเลยนะครับก็คือขยับแค่นิดเดียวนะครับ Grim ได้ 2 ชุด นะครับมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับคือตัวเนี้ยมันจะเลเวล 42 ถ้ามันต่ำกว่าเราเกิน5เลเวลอะครับมันจะได้แค่ 70% นะครับตอนนี้ผม ยังได้ 100% อยู่นะครับเพราะว่าเลเวลผมเนี่ยอยู่ที่ 43 นะครับแต่พรุ่งนี้คือจะฟาร์มไม่ได้แล้วนะครับพรุ่งนี้ถ้าเราเวลตันกันที่ 48 ก็คือมันจะได้แค่ 70% นะครับแต่วันนี้ยังฟาร์มได้อยู่เป็นจุดที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับที่ผมไปเจอมาก็ถ้าใครเกิน 48 ไปก็อาจจะต้องหาจุดใหม่นะครับแต่ถ้ามีจุดใหม่เดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีนึงแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเลเวล 40 แล้วกัน40 ถึง 47 นะครับยังได้ 100% อยู่ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูจุดฟาร์มเลยแล้วกันโอเคครับเราก็มาถึงจุดเรือล่มนะครับ เราเลือกฟาร์ม set skill ของสาย Grim Tooth เนี่ยให้เราเลือกเป็นแบบนี้นะครับ ตั้ง auto นะครับแล้วก็ตั้งแค่เป็นมุดกับ ตัว Grim Tooth นะครับ2 skill นี้เท่านั้นนะจุดที่เราจะฟาร์มกันนะครับก็คือตรงนี้นะครับ นี่หน้าห้องนะครับ เข้าไปเลย นะครับ นี่ครับจุดที่เราจะฟาร์มกัน ตรงนี้เลยเราอยู่ ตรงกึ่งกลางห้องเลยนะครับ เคลียร์ให้หมดก่อนนะอย่างแรกเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ เขาก็จะเกิดเป็นจุดนะครับ3ตัวอย่างนี้ แต่ก็ถ้าเล่น Grim Tooth ก็ต้องระวังโดนตีด้วยนะครับ นี่นะครับ2จุดนะ ผมรอเขาเกิดทีละ3ดีกว่า แล้วค่อยกิมทีเดียวนะครับ เนี่ยเราก็จะได้2จุดใกล้ๆกันเลยนะครับ บางทีมันก็จะได้3บางทีมันก็จะได้2นะตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องใช้กวางก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีกวางจะใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราได้เฟืองมาอีกหน่อยเนี่ยก็จะ one hit แต่ตอนที่เราได้เฟืองแล้วเนี่ยก็คือเลเวลหลังเลเวล55ไปแล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ damage ของตัว Grim Tooth เนี่ย จะดันได้อยู่ประมาณสัก 12,000 10,000ประมาณสัก 12,000 ถึง 15,000 ประมาณนี้ครับที่เลเวล55นะครับอันนี้คือจุดที่ฟาร์มเร็วที่สุดแล้ว นะครับเท่าที่ผมดูมานะแต่ถ้าเราใช้กวางก็จะไวกว่านี้นะครับเพราะว่ากวางก็จะช่วยเคลียร์มอนรอบๆได้ด้วย ฟาร์มชิวๆครับผมไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับ มีกวางมาก็สบายเลยนะครับ ตัวไหนที่เราตีไม่ถึงก็กวางมันก็จะช่วยระเบิดได้นะครับตรงนี้ก็ได้หลายจุดได้หลายตัวเหมือนกัน นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากก็จะบอกแค่ วิธีการเคลือบธาตุนะครับ แล้วก็จุดฟาร์มนะครับสำหรับเลเวล 40 ถึง 47 นะครับ ก็สามารถฟาร์มไพเรตได้ยาวๆเลยนะครับ หลังเลเวล 80 เดี๋ยวผมทำไกด์เพิ่มให้แล้วกัน นะครับ อันนี้สำหรับคนที่แบบอาจจะมาช้ากว่าเพื่อนนะครับ เลเวลยังไม่ 43 หรือว่าหาจุดฟาร์มไม่ได้สำหรับแอสสาย Grim นะครับ ก็ลองมาฟาร์มกันดูได้ นะครับผม ก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ